สวัสดีสวัสดี Hello everyone I'm still here at น uh, ้ำตา district หลวงน้ำตา province I'm here at หลวงน้ำตา market เนาะข้าพเจ้ากอยังอยู tha, ่เมืองน้ำตาแขวนหลวงน้ำตาเนาะกอยู k k, no. ่ตลาดกษตกรรมอุตสาหกรรมแขวงเนาะแล้บนั้นทางกา ที่เป็นตลาดด้วยกันแต่ว่าเป็นของแบบส่วนตัวเนาะอันนี้ีิเมนตลาดรวมที่ว่าเป็นตลาดกิจกรรมเนาะอุตสาหกรรมแขง่งหมายก็ว่าเป็นตลาดที่ของแข่งจัดให้เนาะแล้วก็เบื้องบนที่เป็นของอเอกชนเนาะแล้วเข้าไปเบื้องบนสิมีอย่างเนาะไปะ นี่ข้ามาันก็เห็นเกี้ยงกันมูลรถเนี่ยออกระบ,บอกฝากรถจักรรถตนา่นี่อยู่บ้านวิงคัมเด้กน้อยเด้ออยู่บ้านวิงคัาเบื้องการขายเข้าก็ได้ถามความมันถามนักเพื่นละออข้อมูล ข้าวเจ้าสลายับกิโลบ่อชีวิตพันสิบสองพันอ๋กอกิโลนึ่งกิโลนึงประมาณสิบเอ็พันกีบมันไปคขานะ่อยกิเวตหาสิบสองพันกีบเดอะไรซ์โอเวอร์เฮียอิสระซ้อมไ o e kilo อิสะ l o s a n d cheap and up that's mean วันเอิสร5500ซัมติงครับเพราะตัวปุ๊บมีคําเดกิโลไรท์โอเคบังนี่ก็สิมีอันอ่าการไขเครื่องนุ่งเนาะการ่เครื่องนุ่งเจ้าก็สิอไปซะก่อนส่วนนี้ก็ส่วนข้าส่วนไขเข้าวบิดเนาะ น,นี่กรขายนะเครื่องแหง้งเครื่องเครื่องใสงต่างๆเนาะเป็นตลาดกิจกรรมเด้ออุตสาหกรรมแขวงว้าวาใหญ่อยู่ได้อนาดบนน้อยเด้เนี่ยเนาะในเกิดห้านประเทศห้านอาหาร เป็นห้านอาหารว,าว้าวเอาสาดไปป้างนี่เด้เนาะเดี๋ยวนี้ชุ้สลายเป็นคายเครื่องแห้งเครื่องไส้เครื่องสอยนเนาะอันนี้ทางนั้นไม่ได้เข้าไปได้พี่น้องเด้อส่วนนี้เป็นเป็นห้านอาหารเฉลยียเนะวาะว้าวเป็นห้านมีห้านเฟืออเดี๋ยน่ this is a small restaurant ว้าว เป็นเส้นเป็นส่วน,เป,น,วนเป็นระเบียบดีนะครับเนานะเป็นระเบียบดีหกักจักไผ่สกินของไผนะ่เนาะนี่ก็ห้านไข่มงค์ขากจั๊กเบิกเข้าไปห้านเนะข,ข่าวมัเบิ้งเข้ว่ามันมืดได้หน่อยนึงใช่หรอว้า,าวเสวราค่าแล้วว่าอีกนัองก็จะเป็นคนจีนหลายเพราะว่าข้าพระเจ้าได้ยินเวลาเขาล้มกันจเจอกภาษาจีนหลายเนาะว้าว Chinese everywhere in Laos. Unbelievable. chỉ mất tiền mừng Lao là. Để Đây nó. Lao. Oh, nhai nhai tôi này là nhai lại. Nhai tôi làm nhai. Nhai cờ. ว้าวนี่ก็ห้านได้เปลี่ยนเงินตราจีรล้อมไปถามเลยว,ว้าวนี่ก็บภาษาจีนอีกนี่ท่านได้ยินบ่าแลกเงินเท่าไหร่ล่ะดีนี้เงินดอลลาร์ฮะแปดแสนเท่าไหร่ ไปเสร็จละ,ะไปห้องน้ำเจะหน่อ,อยยามาเนอะเนาะลังบอก,กับล้านจิตแสนลังบอก,กับล้านหกแสนตรงี้ล้านแปดแสนเงินร้อยดอลลาร์เนอะอราะว่าทีนี่นะ้นงว่าเขาปันปวนเงินเขาปันปวนเงินตัวนี้ก็ ห่างหน่อยๆเนาะเด็กวีิมาแลาา้วแล้วมะเขาวงโซนนี้เนาะก็ไปอ,อ่าถึงนอกนิดนึง,อ,งอย่าเงินล้านเจ็ดมันนี่เนาะ ว่ามีคนคนหนึงว่าว่าเขาปันป่วนกันอยู่นี่ก็แม่นแท้ที่ข่าวเจ้าไปอ่ากินมีเนาะแล้วก็ซื้อหน้าบุกเข้าหน่วยนึงสหพันธีนเอออยเบี้ยจันไม่แต่สิบห้าพันจีบเนาะหมาแล้ว่าชุบชิ้นกุย่างนี่แพงหลายอยู่นี่แพงก่อนอ่าเบี้ยจันแพงก่อนอ่าว้าวอันนี้เป็นตลาดมัดนี่นะตัวนี้ตัวนอกตลาดเด้อ นี้ตัวนอกตลาดน,านะกิจกรรมวัชกรรแขร่งเนาะตลาดเป็นห้างนคนจีนหรอคนจีนไรนือโมียอีส์ชไนีสสตอร์อรอสไชนีชออางนกว่าไรเปล่าส่วนพักวันน้เ็นมันส่วนพักมันน้ง่าว เป็นระเบียบนคะคนนั่นเนาะนะีิสิตเทเบิลซนาเดี๋ยวเห็ดพักมิดแ่วเห็ดจเสร

วถดึมไซค์ก็ว่าแบบหนึ่งรล้นท้ายก็ว่าแบบหนึ่งเนาะว้าวอันนี้ก็เป็นเครื่องขายเครื่องแห้งเันนีก็เขตืพักบ้านน่่ย จงเป็นเขตซีนเถอะนะเีดเถอะตลาดอุส <recess> อ <ed isolation> nah. <hed> ุอุักกำกกแขวงเนาะอันนี้ขายครึ่งแห้งขายคึ่งแห้ง ขลัวน้ำพานี่เบ้าแบบเนื่องๆไปหนึงเนาะต่นั่นมันจีนเบ้าอย่างมันจีนสาลาก็จีนอะไรเขาเลยนจีนฝากหลวน้ำพาเนะาะทางจะเด้นเสียงเนาะ ข้าจะข้าวเจ้าจะบ่ได้ว่าหลายให้ท่านไปบึ่งการปากกันว่าข้าเจ้าเนาะตัวนี้กโซนโ้นแห้งลองร้อไปโ้นมึงโซนเด็กมึงโน่นเนาะเป็นยังไงว้าวตัวนี้ชิมแม่ไข่ของกินซุปเฉ่เลยเอ่อ <Wow. S 1> อาหารที่คุกแล้วเดี๋ยวเป่นแถวขายชิ้นขายปลาเนาะ oh. ตลาดนี้ อย่าลืมกดไลค์ได้คะแนนนะกดไลค์ให้ความเห็นกดติดตามและกดกระดิ่งเลยเนาะบางทีมื่ออื่นข่ะจ้าเจ้าสาวเจ้าจะเดินทางไปบัวแก้วเออมื่อคืนนี้กับมาเช็คอินกับเจ็ดแปดโมงละเมื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดกิจกรรมหน่อยนึงเอื่อกิจกรรมนึงเออกไปย่างเลาะตัวเมืองย่างเลตัวเมืองแล้ววันนี้ก็มาย่างโลตลาดอะไรนึงเนาะ แเราแมลงกระชีออกมาย่างรีนเนื้อหนึงแล้วกระชีเหยียดเป็นทางคาบัาบถาปิดไปได้เนะาะถาบริสไปกระชีเป็นเรน่อนท้างคืนนยูอีกคืนนึงคืนนึงก่าครับเจ้าเขบอกไปแล้วเนาะคืนละแสนว้าวอ,อ๋อเนี้บนขายชัดปีกเห็นละบ่เนี่ยเออซอกอยู่เนาะเนือบรขายชัดปีกว้าวขายไก่ขายเป็ด ไข่เป็นโต้เนาะไข่เป็นโต้บอกให้นไกเป็นกิโลเป็นกิโลอ่ะว้าวถึงไขยเป็ดไข่ไก่พี่นอ้อง ขายเป็นตัวโลนิ้วชาร์ขัอนตซลเป็นโลแปดสิบพันตัวนึงพัดโลป่ะหมายคือว่าตัวนึงต้องแสนตายแล้วเนาะโลนึงวแปดสิบพันพี่น้องเนาะโอเคฟังกันด้ยวยพี่น้องด้ยวยมิค่าว่า Uh, but no, This chicken is uh, 80,000 per kilo. Yeah, And one chicken about over one kilo. It costs about 100,000 feet something. So, about one chicken about $6 or $7. No, no, no. Uh, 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 okay, you don't hope. hope uh, said bye, no. อ่าโอเคอยู่เด้อตกบ่หม้อแสนอ่าครัพี่น้องเด้อนี่ตลาดกสิกมสมอ่างแขวงเนาะอยู่บ้านวินคําเมืองตําบลหลวงน้ําทาล่ะเจ้าเอิ้นหลวงน้ําทาเมืองน้ําทาเป็นเหลวงน้ําทาเนาะ เดี๋ยวมันไข่ปลาสดว้าวไข่ปลาสดแด้วพี่น้องกินไนะปลานิลเนาะปลาดูปลาดโอ้ปลาดูปลาปลาดูคอจะบอกเออปลาคอปลาดุกเนาะปลาดุกกันปลาดูอ่ะกิโลเดียบปลาดุกสามสิบห้าโอ้กระเทือกเนี่ยปลาดุกกิโลสามสิบห้าพันก็ได้ ปานนเท่าไรกิโลเท่าไรปานินโอ้ก็โอเคอยู่เ <c oughs> นาะปัุกิโลหนึ่ง35ปนนกิโลหนึ่ง32มส,ส,ส,มส,สกับบุหัดสองดอนเนาะ35้ากับบุัดสองดงนองดงนเกี่ยดอนเนาะกรถอผ้าละดอนโอ้โอเคได้พี่น้องเนาะ so the fish is some kind of ปุ๊ก32,000คิวปันนิน35,000คิวกิโลบาท not even two dollars อย่า yeah, not even two dollars so that's mean one pound is a uh, uh, about 90 n e sin the one dollars let's say one dollar ตลาดนี้เราเห็นมีสินเนาะเราได้ขายสินเนาะ โอ้ม oh, oh, ีว่ะโอ้หันว่าโอเคส่วนส่วนนะเป็นระเบียบดีนาเป็นระเบียบดีว้าว let's walk outside a little bit เนยอย่าตัวนี้เป็นเขตนอกนี่เป็นแบบอ่าส่วนตัวนะเนาะแบบส่วนตัวเนาะ this is a private this is private o อาแบบมาร์เเนาะ It's private, okay. This uh, uh, the province, the province uh market, yeah. Luang Tha Province market, yeah. Okay, let's go back inside. See the meat. ว่าเก็ตุไลก็มันจะสืบแรมไปแบบนีมไม่ l ะพูดอะไรกว้าวนี่สิมนสิ้นควายนะว้าวยีราฟและสิ้นควายซ้ำกันซ้ำกับเวียงกันีกันเก้าสิบฮะเจ้าอะไรเจ้า เออสิ้นหยอยู่พุ่นเทิอุอกอ่อยู่พุ่นหกสิบพันเป็นสิ้นไปได้บ่มีน้ำมันโอ้ดอยอยู่หลังน้ำท่าแพงไหมแพงหลายอย่างอโอ้อมัีเวงจันนะเออเคยเห็นเขาแก้มาอยู่ดเห็นด้วยกลางท้างนะหรือว่าเขาแก้ไปจีนบ่กอามานี่ล่ะ โอ้สมพรแพงใั่ไะมน้่พี่น้องน่าชส่นใจอ่ะหมูเลือดสิ้นอมาตย์วิงชันสมพรมันแพงหน่อยนึง So all the meat here t is t a k e from the ว i ง g ัน Province. They bring up here so that's why more expensive little bit. Now I know yeah. because the most uh, the most uh, like meat like uh, like beer เบียรแพงอยู่นีนเนาะเบียร์แพงไปอย่างมันแพงบ่อๆจังแพงเบียรกระปองน้อยคอยถามเมื่อนี่สองสองพันีบอยู่อยู่เว้นกันสิบพันีบอิเล่ตัวครึ่งนึงอ่ะว่เข้าใจเลยเน่ยว่เข้าใจเลยเ้าเ้าไปเท้ากันมันพ่นสิบห้าพอมด สิบห้าสิบสอิบสามเออแมนนแม,นแมนอยู่นี่อยู่นี่บนมี้บงงานผลิตเนาะอ๋อโอเคเอามา,าบริจาคพอมากอืมอืม็ตัวได้ชือยู่นี่กันเราเหรอแต่ข้าวหอมเพาะว่าข้าวหอมโอ้พักหนึางถืกนเนาะโอเคห่วยขึ้ิเดียว เครื่องมะขายอยู่พี่ได้นีมมาหูราคาแล้วเอาเครื่องมะขายอยู่พี่ได้ปะนี่ะนะกี่น้องนาะหมูนี่โลหกสิบพันเจ็ดสิบพันเนาะหกสิบพันเจ็ดสิบพันสินหมูสินวก้าเก้าสิบสินควายเก้าสิบพันโอ้สิ้นควายยีเหกสิบพัน,ส,น,ยยน,น, 60, พนสิ้นหมูนีหกเจ็ดิบันสินติดติดน้ำมัน แต่เพิ่อนจะว่าลาวซิเนี่ยมาที่เวียงเทียนอย่าออเดอร์ออเดอร์อันนี้หมดเลยพิกเลยข้าวเอ่าดิบริงฟอร์มดิเวียงเทียนแ่สวยมากอิสเปนซีน now I know yeah. uh, now I know อ่ะเข้าใจหลาเด้อ ได,ได้ข้อมูลน้ำได้ข้อมูลน้ำเออ,อ,อ,อลาพีนองเนาะสีลาพี่น้องไอไ้ผู้ใดขั้นอ่ามูแล้วกะ็บเบิ้งอันนี้ซิ้นควายนี่เก้าสิบบอบอสิ่นเงินคนเก้าสิบสิ้นควายหกสิบะอันน,นี้เป็นราคาเดียวที่ว่า้นนแมนละไทยเันไทย้นวมูเบิ้ง กำมวนอยอะเพี่น้องเ้อหลนนัท้าโอเคอยู่สอิคำเหี้ยวดูแวดูสุขเนเออลุมบอไอ้บอโออิฟรัง่ะยิปปาริสว้าวอืมว้าวแคลิฟอร์เนียกไกลหากเขาบอกช่วงนมไม่กินบ่ก วายมันม่ไรเออมาแขน็นเนอะเนอะมาแขน้นเนะคอยเข้าเมือกันฮะขอบใจลนะายเนอะพี่น้องเนอะกระหู้น้ำกันละกรขอบใจไม่ค่าจีว่า ให้ขอมูลเนอะขอบใจลายว้ <Yeah. Wow. S 1> าวมันเทื่ลุงเจ้าก็เห็นเจ้าก็มี <Yeah. S 1> <laughs> สลับพี่น้องเนอะว้าว wow. แข็งหลายเนาะ,ะนาอนี้คราพเจ้าก็ได้ล้มก็ไม่ข้าไปแล้วเนอะสิ้นหมู่ก็โลนึงหกเจ็ดสิบพันมีติดน้ำมันเนอะแล้วก็อวายกับเก้าสิบพันเนอะ คอยอมัวข้าซ้ำกันแต่ว่ายุ่ยรลาวคอยยื้อ,ววอ,ยอยแก่นคอยอยึกถึงโซสรุปแรกประมาณครื่องอยืนหลวท่าดี่กับแพงเป็นต้นมันเบียดแล้วใช่ไหมเธอเป็นต้นเบียดในแพงเหรทบเครื่องเลยเนาะทบเครื่องเลยสีแมนคนจีนอยู่หลายจะบอกออกกินหลายเออโซ่ฉะ uh. so, นั้นละก่าข้าพเจ้าก็ขอขอบใจทุกท่านข้า,าวบึงเนาะแต่ที่หนึุณไล่คุณแช่ก็เขียนก็จะต,ตามนิดเดอร์โซ่เอเรียสเอาเดอรเดอะมิช The meat is expensive. The beer is expensive.